มาอัปเดตบรรยากาศนะคะ ข้าวนาดำค่ะ ติดข้างบ้านนะคะ ตอนนี้เหลืองเลยนะคะ เหลืองสวยงามมากเลยค่ะ ดูค่ะ กอใหญ่มากเลยค่ะ ตอนนี้ใกล้จะได้เกี่ยวอีกแล้วนะคะ นาพี่ข้างบ้านค่ะ อัปเดตนะคะ ก่อนที่จะเกี่ยวข้าวค่ะ มาถ่ายให้ชมนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ เหลืองสวยเลยค่ะ มองไปนะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ กับท้องทุ่งนา ข้าวรวงสีทองค่ะ เก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ ก่อนจะเกี่ยวข้าวค่ะ ข้าวนาดำนะคะ นาดำข้าวรวงเยอะมากเลยค่ะ แตกกอใหญ่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ข้างบ้านค่ะ ข้างนาข้างบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวรวงสีทองแล้วค่ะ ออกสุกเหลืองเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ มาเก็บบรรยากาศให้ชมนะคะ กับบรรยากาศลมพัดด้วยนะคะ ตอนนี้หนาวด้วยค่ะ บรรยากาศหนาวๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้าวสวยมากเลยค่ะ กอใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ กับบรรยากาศนะคะ ข้าวนาดำที่เราเคยลงคลิปไปให้ชมแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ ตอนนี้นะคะ ไม่เกินประมาณ ไม่ถึงเดือนมั้งคะ ก็จะได้เกี่ยวอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูเหลืองนะคะ มองไปค่ะ ข้าวเหลืองสวยเลยนะคะ นะคะ สวยมากค่ะ รวงกอใหญ่ด้วยนะคะ ข้าวเนี่ย ข้าวนาดำค่ะ ปีนี้ข้าวสวยมากเลยค่ะ นาข้างบ้านไม่ค่อยมีหญ้าเลยค่ะ สวยงามค่ะ แล้วก็ลมพัดด้วยนะคะ อากาศเย็นค่ะ อากาศเย็นด้วยค่ะ ข้าวก็ยิ่งสวยค่ะ ลมพัด ท้องทุ่งนาข้าวปลิวไสวสวยงาม ข้าวเหลืองทองอร่ามนะคะ นี่ค่ะ มาอัปเดตให้ชมนะคะ ก่อนจะเกี่ยวข้าวค่ะ ค่ะ กับบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ